สวัสดีค่ะนัตตี้พลอยชมพูนะจ๊ะ เจอกันในคลิปนี้นะคะนัตตี้จะมาสอน how to ลุคนี้เลยนะคะ แต่งหน้าลุคนี้เป็นลุคสไตล์เกาหลีนะคะ จะเน้นผิวที่ฉ่ำวาวนะคะ เห็นเปล่าว่าผิวมันเล่นแสงมากๆเลยนะคะ คือลุคนี้นะคะ ผิวฉ่ำวาวเนี่ยการแต่งหน้าที่ประเทศไทยนะคะก็ต้องแบบว่าคิดเยอะๆหน่อยเพราะว่าเราอาจจะไปเจอกับสภาพอากาศที่แบบร้อนมากๆทำให้หน้าเรามันขึ้นเยิ้มนะคะ เป็นผิวหน้าทอดไข่กันได้เลยทีเดียวเชียวนะคะ เพราะว่าต้องระวังมากๆเลย แต่ว่าในลุคนี้นะคะนัตตี้มี item ที่สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการคุมมันได้ด้วยก็คือว่าให้ลุคที่ฉ่ำวาวนะคะ แต่ว่าไม่มันนะคะ แต่ดูชุ่มชื้นด้วย เอ๊ะ อะไรยังไงนะคะ เราไปดูขั้นตอนนะคะ การแต่งหน้าลุคนี้แล้วก็ item เด็ดๆกันเลยดีกว่าจ้า เฮ้มาเริ่มกันที่หน้าสดนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยนางเอกของลุคนี้นะคะลุคของการแต่งหน้าสไตล์เกาหลีเนี่ยต้องใช้เป็น cushion อยู่แล้วนะคะ ซึ่ง cushion เนี่ยมันก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เรียกได้ว่าง่ายสะดวกพกพาง่ายนะคะทาก็ง่ายมากๆแล้วก็ให้ลุคที่ผิวฉ่ำวาวนั่นเอง แต่ว่า cushion เนี่ยหลายๆตัวนะคะ อาจจะทำให้ผิวมันเยิ้มได้นะคะ แต่ว่า cushion ที่ตี้เลือกมาวันนี้เนี่ยเขาเป็นสูตร oil control ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญราคาเขาก็น่ารักมากๆด้วยนะคะนัตตี้เลยขอเลือกเป็นของ thefaceshop นั่นเองค่ะ นี่ก็คือหน้าตาของ cushion ที่เลือกมาใช้ในลุคนี้นะคะ เป็น thefaceshop นะคะ ตัวใหม่ล่าสุด ตัวนี้ที่ชอบที่เลือกมาเพราะว่าเขาเป็นสูตร Oil Control ด้วยนะคะ ก็คือว่าจะเป็นให้ลุคที่ค่อนข้าง matte นะคะ แต่ว่าไม่ได้ matte จนแห้งจนเกินไปก็ยังให้ความชุ่มชื้นทำให้ผิวมีความมันทำให้ผิวมีความฉ่ำวาวได้อยู่นะคะ เป็นลุคแบบว่าสาวเกาหลีนะคะซึ่งเหมาะมากๆเลยกับสภาพอากาศของประเทศไทย แล้วก็เหมาะมากๆกับสภาพผิวของนัตตี้เพราะนัตตี้เป็นคนผิวค่อนข้างมันมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้เขาจะมีอยู่2สีด้วยกันนะคะ ตอนนี้201 นะคะ แล้วก็มีสี 203 ส่วน 201 นี้จะเป็น Apricot Beige นะคะ แล้วก็ 203 จะเป็น Natural Beige นะคะ แล้วก็ทั้ง 2 ตัวนี้จะมีกันแดดด้วยนะคะ ครบเลย SPF 50 PA บวกบวกบวกค่ะสำหรับสีนะคะ อันนี้จะเป็น 201 เนาะ อันนี้จะเป็น 203 นะคะ ก็เลือกใช้ตามสีผิวของตัวเองได้เลย ตี้เลือกใช้สี 201 นะคะ เป็นสี Apricot Beige ค่ะ ใช้ก็ง่ายมากๆนะคะ เราใช้พับที่มากับเขานะคะ แตะลงไปบนฟองน้ำนี้นะคะ เบาๆ ก็จะได้เนื้อบีบีที่ติดลงมากับพับแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆ แตะให้ทั่วผิวหน้าค่ะ สาเหตุที่เลือก cushion เพราะว่ามันสะดวกรวดเร็วมากๆนะคะ เพียงแค่แตะๆแล้วก็ tap ๆลงบนผิวนะคะ ก็เปลี่ยนผิวเราเป็นแบบสาวเกาหลีวิ้งวิงได้เลยนะคะ แล้วก็คือเราไม่จำเป็นต้องทาครีมกันแดดหรือว่าต้องทา ครีมบำรุงก่อนเพียงแค่ทาตัวนี้ก็คือจบเลยตัวเดียวนะคะ ใครที่เคยไปที่เกาหลีเนี่ยจะรู้เลยว่าที่เกาหลีนี่คือ thefaceshop เขาเยอะมากๆนะคะฮิตมากในหมู่แบบคนเกาหลีแล้วก็คนต่างชาตินะคะสำหรับแบรนด์นี้นะคะ แต่การเลือกสีของ cushion เนี่ยเป็นปัญหาของหลายๆคนเหมือนกันนะ คนที่มีแบบผิวที่ค่อนข้างที่จะคล้ำหรือว่าผิวสองสีนะคะ เดี๋ยวรู้สึกว่าเร็วๆนี้เนี่ย thefaceshop นะคะเขาจะมีเบอร์ 3 ให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่แทนๆผิวคล้ำๆนะคะ ก็ต้องรอติดตามด้วยนะคะ ว่าจะมีตอนไหนเนาะแต่ว่าตอนนี้มีอยู่ 2 สีด้วยกันนะคะ แล้วก็ทาคอด้วยนะจ๊ะ ทา cushion เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะลุคนี้ตี้จะไม่ทาแป้งไม่ลงแป้งใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าคือทา cushion ตัวเดียวแล้วก็จบเลย ให้ลุคที่ผิวไม่มันไม่เยิ้มนะคะ แล้วก็ให้ลุคค่อนข้าง matte ด้วย แต่ว่าไม่ได้ดูแห้งนะคะ ดูชุ่มชื้นอยู่นะคะ ตัวต่อไปนะตี้จะลงเป็นตัวนี้นะคะ เป็น Ink Liquid นะคะจาก thefaceshop นะคะ สีชมพูเป็นเหมือน tint สีชมพูสดใสนะคะ ตัวนี้จะเป็นสี PK04 นะคะ จะค่อยๆ แตะลงที่แก้มนะคะ แล้วก็ค่อยๆ เกลี่ยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะมาดูเรื่องของคิ้วดีกว่านะคะนัตตี้เขียนคิ้วด้วยแหละในลุคนี้นะคะ ซึ่งปกติเนี่ยหลายคนรู้ดีว่านัตตี้ไม่ค่อยเขียนคิ้วนะคะ แต่ว่านัตตี้เลือกเป็นเขียนคิ้วตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นของ thefaceshop นะคะ Brow Master ค่ะเป็น Waterproof Eyebrow Pencil นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นหัวที่เป็น auto นะคะ ก็สามารถหมุนแล้วก็มันจะขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแปรงสำหรับปัดนั่นเอง แล้วก็ที่นัตตี้เลือกเพราะว่าสีมันค่อนข้างที่จะนุ่มมากๆ แล้วก็คือไม่เข้มจนเกินไปเห็นปะ พอเขียนมาแล้วสีจะแบบว่าจางๆนะคะ ดูไม่เข้มดูเป็นธรรมชาติมากๆเลย นี่ค่ะนัตตี้เลยเลือกใช้เป็นตัวนี้นะคะสำหรับเขียนคิ้วค่ะ ใช้มาสคาร่าปาดคิ้วให้ดู smooth ขึ้นนะคะ แต่งตากันต่อนะคะนัตตี้จะเลือกใช้เป็นสีชมพูอ่อนนะคะ ที่มีประกาย shimmer วิงวิงนะคะ ตาตั้งแต่หัวตาจนถึงกลางตาค่ะ ใช้สีน้ำตาลนะคะ ลงบริเวณหางตาจนถึงกลางตานะคะ ส่วน liner นะคะนัตตี้เลือกใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็น Silver Doll นะคะจาก thefaceshop นะคะ ตัวนี้เขียนง่ายมากๆเลย จะเป็นหัวลักษณะแบบนี้ค่ะ ส่วนการเขียนนะคะนัตตี้ก็จะเขียนให้ชิดกับแนวขนตามากที่สุดนะคะ จะไม่เขียน liner ใหญ่ๆนะ แล้วก็เติมหางออกไปด้วย ใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ลงบริเวณใต้ตานิดนึงค่ะ แล้วก็จะใช้ shadow ที่มีสีขาวประกายวิ้งวิงนะคะ ลงบริเวณหัวตานะคะ ดัดขนตาค่ะ ปัดมาสคาร่าต่อกันได้นะคะนัตตี้ใช้ของ thefaceshop ค่ะ เทียบความแตกต่างระหว่างข้างที่ปัดกับข้างที่ยังไม่ได้ปัดนะคะ ไม่ต้องติดขนตาปลอมเลยนะคะสะพรึงมาก มาทาปากกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทาปากนะคะ เราสามารถกลบสีปากเดิมของเราเพื่อให้สีลิปสติกเนี่ยชัดมากยิ่งขึ้นนะคะนัตตี้ก็จะใช้เป็น cushion ตัวเดิมเนี่ยที่เราทานะคะ ค่อยๆแตะลงบริเวณริมฝีปากนะคะ เสร็จแล้วก็จะใช้ตัวนี้นะคะ สีเดียวกันกับที่เราทาที่แก้มนั่นเองนะคะ แล้วก็จะใช้แตะให้ทั่วบริเวณด้านในริมฝีปาก แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยค่ะ ทาลิปกลอสบางๆนิดหนึ่งนะคะ หน้าลุคนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยกับลุคนี้นะคะใสๆสไตล์เกาหลีนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันแล้วก็นำเทคนิคไปแต่งตามดูได้นะคะ ลืมบอกนะคะข่าวดีสำหรับ cushion ที่ตี้ใช้ในลุคนี้นะคะ เป็น cushion จาก thefaceshop นั่นเองนะคะ เขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะในเดือนกันยายนนี้นะคะ ซื้อ 1 แถม refill ไปอีกเลย 1 นะคะ โอ้โห นี่คือแบบราคาเขาถูกมากๆแล้วนะคะ 649 บาท คือซื้ออีก 1 แล้วก็ได้ refill อีก 1 เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใครที่สนใจนะคะ ไปซื้อในเดือนกันยายนได้นะคะ กับโปรโมชั่นซื้อ 1 แถม 1 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดแต่เพียงเท่านี้ไงก็สามารถเจอกันได้ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปนัตตี้นะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามทางด้านของแฟนเพจนัตตี้พลอยนะคะแล้วก็รวมไปถึงที่ IG นัตตี้11ด้วยนะคะนี่เลยไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ